にゃん。
Welcome to Buffalo Go Pro Sharp Short กับ
Welcome to Buffalo GoPro.
To the Point.
Another. Today, other versus another
มันต่างกันยังไง
มันต่างกันยังไง
ทั้งหมดเนี่ย มันหมายถึงอีกอีกคนอีกตัวอีกสิ่งเนี่ย
อีก
แล้วมันต้องตามด้วยอะไร
คำนาม
เจาะจงไม่เจาะจง
ไม่เจาะจง
มาสรุปกันนะครับ
other
other มันใช้กับคำนามที่เป็น
plural
พหูพจน์ หรือคำนามที่
uncountable
นับไม่ได้ครับ แสดงว่า another เนี่ยมันใช้กับคำนามที่ทำไมครับ
Singular
เอกพจน์หรือ
countable
นับได้ครับ
เริ่มจาก another ส่วนใหญ่
ย้ำครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์และนับได้ครับ แต่ไอ้คำนามเนี่ยเราเจาะจงไหมว่าต้องเป็นคนนี้ เป็นสิ่งนั้น เป็นที่นู้น ไม่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า another มันมาจากสองคำ
And other
แล้วก็มารวมกันกลายเป็น
another
ตัวอย่าง
เฮ้ยเป็นไรมั่ง
ดู The Face Thailand อยู่อ่ะ น้องเขาโดนไล่ออกอ่ะ Can I have another box of tissues? ขอทิชชู่อีกกล่องได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
มันหมดแล้วอ่ะเนี่ย
ได้ได้ได้แป๊บหนึ่งนะได้เบน
What?
Here you go.
Thank you.
But there is an exception.
มีข้อยกเว้นด้วยเหรอ
มี
คำว่า another เนี่ยมันสามารถใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์ได้เช่นกันครับผม
เออ
ก็แปลว่าอีกเช่นอีก 5 วันอย่างเงี้ยเราสามารถพูดได้ว่า
อ๋อ Another 5 days.
So it's like saying 5 more days เหมือนกันเลย
ตัวอย่าง
I need 5 more days to comb my hair. ฉันอาจจะต้องใช้เวลาอีก 5 วันในการหวีผม
I think I need another 10 days to comb my hair.
โอ้ยต้องการอีก 10 วันเลยใช่ไหมที่จะหวีผมเนี่ยอย่างนี้อีกปีหนึ่งเลยดีกว่า
เออเชี่ยเจ็บ Next word, other.
คำนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์ หรือนับไม่ได้ แล้วก็คำนามเนี่ยเราก็ไม่ได้เจาะจงด้วยว่าจะเป็นใครเป็นสิ่งไหนเป็นที่ไหนเป็นอะไร whatever.
ตัวอย่าง
Hey man, I want to talk to you, man, today. You know, I went fishing and I got a really big whale.
Stop talking to me. Go talk to other people instead.
ทำไมต้องบอกให้ไปคุยกับคนอื่นด้วยอ่ะ
ผมยุ่งอยู่เห็นไหม Extra knowledge.
วันนี้เราขอแถมคำว่า the other มีคำว่า the เข้ามาด้วย อันนี้เนี่ยจะใช้กับคำนามที่เป็นทั้งเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้ แต่ว่าคำนามตรงนี้เนี่ยคือเราเจาะจงว่าเป็นใคร ทั้งคนพูดแล้วก็คนฟังเนี่ยรู้กันอยู่ ตัวอย่าง
Hey, who stole your comb? That guy? เฮ้ย ใครขโมยหวีมึง คนนั้นเหรอ
No, the other guy, the one wearing pink underwear. ไม่ใช่คนคนนั้นที่ใส่กางเกงในสีชมพูอ่ะ
เฮ้ย อันนี้กางเกงในผมด้วย เฮ้ยมึง That's it for Buffalo Go Pro.
Hey, if you like this video, then like it. Also, comment if you have any question.
And subscribe.
ถ้าอยากจะพัฒนาศักยภาพภาษาอังกฤษของตัวเองแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ให้ไปได้ที่
9skills. เนี่ยเฮ้ยมันติดจริงวะเว้ย มันติดจริง